นี่จะเป็นคลิปจริงที่ทางร้านทำการทดสอบก่อนจัดส่งให้ลูกค้าครับ จะถ่ายลูกค้าดูทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับผมก่อนจะส่งให้ลูกค้านะตัวนี้จะเป็นเรือรดน้ำแบบ ทู in วัน นะครับผมก็คือสามารถสูบได้ทั้งบนบกและในน้ำนะกรณีนี้เราจะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับผมตัวนี้จะเป็นกรณีสูบในน้ำนะซึ่งการสูบในน้ำเนี่ยมันก็จะมีข้ออ่อนนะที่สองมาจากด้านล่างนะครับผมสำหรับ ทู in วัน เนาะมันก็จะมีท่อสำหรับไว้ต่อท่อดูดนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกรณีเราสูบในน้ำนะแล้วก็เป็นตัวกรองนะครับผมกรองตัวนี้ก็จะใช้กรณีสูบในน้ำแล้วก็สูบตัวนี้จะเป็นกรณีสูบในน้ำอย่างเดียวนะครับผมเราต้องใช้ปลอกรัดด้วยนะแต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้ใช้ปลอกรัดนะตัววิธีดูเรือรดน้ำ two in one ดูยังไงนะก็จะมี stand นะครับผมก็จะมีตัวชุดนี้แล้วก็จะมีเกจวัดตรงนี้นะครับผมเกจวัดแรงดันของน้ำนะซึ่งก็คือตัวกรอกน้ำจะอยู่ตรงจุดนี้นะนะครับผมก็คือเวลาเราสูบบนบกนะครับผมเนี่ยนะเราก็ต้องกรอกน้ำให้เต็มนะครับผมแล้วก็ปิดให้แน่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเช็ดก่อนนะพอดีมีคราบน้ำนะครับผมเดี๋ยวจะลองทดสอบสูบในน้ำให้ลูกค้าดูก่อนจัดส่งนะครับผมตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเบอร์นะครับผมหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะเวลาลูกค้าติดปัญหาตรงไหนเนี่ยลูกค้าก็จะสามารถโทรติดต่อสอบถามทางร้านได้ตลอดนะเป็นสติกเกอร์รับประกันนะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ดูสามรอบนะครับผมเอ สตาร์ทติดง่ายนะเวลาเราดึงสตาร์ทให้พยายามดึงขนานมากับตัวเรืออย่าดึงยังขึ้นแบบนี้นะชุดนี้มันจะพังง่ายนะครับผม ดึงมาตรงๆเลยนะครับผมโอเค โอเค เอ่อตัวนี้ผมปิดไม่แน่นนะ เดี๋ยวขอเช็ดใหม่นะครับผมเมื่อกี้น้ำมันออกตรงนี้นะเราต้องปิดให้แน่นนะครับผมเพราะว่าถ้าเราปิดไม่แน่นปุ๊บเนี่ยน้ำก็อ่ามาดูตรงนี้นะครับผมน้ำมันก็จะไหลลงมาแบบนี้นะเดี๋ยวจะ test ให้ลูกค้าใหม่นะครับผมเพราะว่ามันต้องของเราต้องชัวร์นะครับผมซึ่งเรือเนี่ยมันจะไม่เหมือนเครื่องสูบน้ำนะเครื่องสูบน้ำเนี่ยเราตั้งไว้บนบกนะน้ำมันรั่วซึมเนี่ยมันก็คือมันก็ลง มันก็ไหลไหลลงบนพื้นเลยนะแต่เรือเนี่ยไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราสูบไว้นานๆเนี่ยมันจะท่วมเรือเราได้นะครับผมมันก็จะท่วมเครื่องยนต์นะสุดท้ายเรือก็จมน้ำนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเช็ค ความเรียบร้อยให้ลูกค้าก่อนนะ นี่นะครับผมอย่างสมมติว่าอย่างน้ำเข้าเรือเวลาเราเช็ดเนี่ยเราตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยน้ำก็จะไหลลงมาเลยนะเดี๋ยวนี้ผมเช็ดทำความสะอาดดีๆก่อนนะครับพอดีเมื่อกี้นี้ปิด เปิดอันนี้ให้ลูกค้าดูแล้วทีนี้ผมปิดไม่แน่นนะครับผม ร้านเราต้องชัวร์เท่านั้นนะครับผมไม่ชัวร์ก็คือให้ส่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันเสียเวลานะครับผม หนึ่งนะลูกค้าใช้งานแล้วนะครับผมเสียตังค์แล้วก็อยากใช้งานนะผมก็เข้าใจนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วทางร้านก็ต้องเช็คให้อย่างดีก่อนส่งโอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม โอ้ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะครับผม อ่ะมาดูถ่ายบนเรือนะครับผม นี่นะครับผมไม่มีน้ำรั่วซึมนะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับผมอันนี้ก็ อ่ะจับนะครับ นี่นะถ้ามีน้ำรั่วซึมก็จะไหลลงมาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเราจะมองเห็นเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูตัวดูตัวเรือโดยรอบนะครับผมโอเคแล้วก็ด้านนี้ โอเคนะครับผม ตัวนี้นะหมายเลข เอ่อหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับผมตัวนี้นะติดปัญหาตรงไหนเนี่ยลูกค้าจะโทรหาผมได้ตลอดเลยนะตัวนี้อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ แจ็คโซฮอลเก้าห้านะโอเคทีนี้ ลูกค้าซื้อเพิ่มนะ ก็จะมีเคสนี้นะลูกค้าซื้อสายเนี่ยสามบาร์สีฟ้าอย่างดีนะซื้อเพิ่มอ่า ห้าสิบเมตรนะผมแถมให้นะครับผมก็จะเป็น อ่าปกตินะเขาจะแถมให้แค่นี้นะครับผมในในเซตของผมนะก็จะเป็นเออผมแถมให้อย่างดีด้วยเป็นมือบิดด้วยนะปกติก็จะเป็นไขควงธรรมดานะอันนี้ให้พิเศษนะชุดนี้แล้วก็เนี่ยสำคัญเลยนี่ผมแถมให้อีกเซตนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นข้อต่อปลดเร็วนะพลาสติกนะปอกรัดให้ด้วยนะห้าสิบเมตรแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าซื้อสายดูดเพิ่มนะครับผมตัวนี้จะเป็น อ่าอีกหกเมตรนะครับผม กรณีสูบในน้ำเนี่ยนี่นะครับผมเราต้องใช้หัวกะโหลกตัวนี้นะต้องกรอกน้ำให้เต็มนะครับผมแล้วก็บัวรดน้ำสองหัวนะครับผม ครับผมก็มีตัวนี้เนาะ มี face shield ให้ตัวนี้ ปอกรัดนะสำหรับรัดท่อดูดนะครับผมตัวนี้อย่างดีนะสองตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวก ชุดซ่อมต่างๆนะบำรุงอยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สำหรับรัดท่อนะ ต้องรัดสองตัวนะในในเรือนะครับผมแล้วก็ลูกค้าซื้อน้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับผม Honda โฟร์ จี หนึ่งลิตรนะครับผมน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็สายส่งน้ำนะห้าเมตรที่ไปกับเรือเนาะเคยตวงกวดเติมน้ำมันเครื่องนะรุ่นนี้เติมอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผมนี่นะ โอเค สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมให้กับคุณนะครับผม แล้วก็จะมีชุดนี้เนาะที่แถมไปเนาะให้กับชุนกำปนาถนะครับผมที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะครับผมตอนนี้ลูกค้าโอนจ่ายเรียบร้อยนะครับผมต้องโอนจ่ายในนามของร้านพูนสุขนะโดยอภิวัฒน์ชัยบุญทันเท่านั้นนะครับผมโอเคสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมเดี๋ยวจะสูบบนบกให้ดูนะขอบคุณมากครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกรณีสูบบนบกให้ลูกค้าดูนะครับผม โอเคนะครับผมตัวนี้จะเป็นกรณีที่เรา สูบบนบกนะครับผมนี่ผมจะมาบอกวิธีการนะครับผมตัวนี้นะก็คือลูกค้าต้องกรอกน้ำให้มันจนเต็มสายเลยนะครับผมแล้วก็หลักการของผมนะเทคนิคของผมก็คือผมจะเชิดสายเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยที่เรากรอกจนเต็มเนี่ยมันจะไหลออกทางนี้นะนี่ก็คือมันจะไหลออกเนาะก็คือต้องกรอกน้ำให้เต็มนี้เลยนะรูนี้นะครับผม ช่องนี้นะผม จนให้มันเสมอนี้เลยนะ นี่นะครับผมแล้วก็ของผมเนี่ยผมจะเชิดปลายเรือขึ้นนะครับผมเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกฝั่งทางด้านนี้เนาะผมจะหาอะไรมาลองให้ให้ฝั่งเนี้ยมันสูงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็เอ่อตรงนี้ นี่นะผมรัดสองตัวนะที่ผมแถมให้เพิ่มนะต้องใช้เทปพันเกลียวพันประปาพันให้เรียบร้อยนะครับผมให้ขันให้แน่นนะเพราะว่ามันจะต้องเป็นสุญญากาศนะถ้ามีน้ำรั่วซึมเนี่ยคือน้ำมันจะไม่ขึ้นเลย ทีน้ำหน่อย อ่าทีนี้เรามาดูตรงนี้นี่นะครับผมอันนี้ผมก็พันเหมือนกันนะต้องเป็นสุญญากาศนะนี่ผมรัดให้แน่นเลยนะอันนี้คือตัวที่จะส่งให้ลูกค้านะอันนี้ผม test สายของทางร้านนะครับผมโอเคก็สมบูรณ์นะครับผมตัวนี้เนาะพร้อมจัดส่งให้ลูกค้านะหมายเลข หนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะอ่า ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเรือสูบน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่สูบได้ในน้ำอย่างเดียวหรือว่าสูบได้ทั้งบนบกและในน้ำนะครับผมก็สามารถติดต่อร้านพูนสุขการเกษตรของเราได้นะโดยที่เราจะทำการทดสอบนะสูบจริงๆให้ลูกค้าดูเลยนะเพราะว่าเรือเนี่ยมันจะไม่เหมือนเครื่องสูบน้ำเนาะมันจะรั่วซึมไม่ได้เลยนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะก็มีช่องทางนะไม่ว่าจะโทรหรือไลน์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะ add ไลน์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะเบอร์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามแปดสี่นะแล้วก็อีกช่องทางนะ Facebook Fanpage นะครับผมพูนสุขการเกษตรนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะให้ลูกค้ากดปุ่มเพิ่มเติมเข้าไปดูนะครับผมอย่างกรณีที่ลูกค้าโอนจ่ายนะมันก็จะช่วย save ค่า ซี โอ ดี ที่เป็นค่าเก็บเงินปลายทางไปด้วยนะครับผมก็ให้โอนในนามนะครับผมหรือลูกค้าจะวิดีโอวิดีโอคอลกับผมก่อนโอนก็ได้นะครับผมผ่าน บัญชีนะร้านพูนสุขนะครับผมโดยอภิวัฒน์ชัยบุญทันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ test ก่อนส่งให้กับลูกค้าเพียงเท่านี้นะตัวนี้กลับส่งให้กับตัวนี้นะอย่างทางร้านเราก็จะมีหมายเลขอยู่แล้วนะทุกเครื่องนะที่ติดไปนะนี่จะส่งให้กับคุณประนันนะที่นนทบุรีนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทดสอบก่อนส่งนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ